ประมาณหนึ่งไม่หาคัดเอาผัวเลยตีเลยแต่นำเลย
พี่แองจี้คัดผ้าเขาแม่หน่อยบ่ให้มีผัว
งานกับแบบใหญ่เลยแต่ว่า
บ่แม่นว่าบ่ให้มีผัว บ่ให้แต่งงานเพราะว่าผู้บ่าวบอกว่าสิจ่ายเงินเซ็นแม่หน่อยเลยว่าบ่ให้แต่ง
เอาสิพรเรา
คัดผ้าเขาเลย
ของไม่ได้
ที่ กำลังใจทีมงานนักสู้คุณสละบ้านไกล
เฮ้ย
พังงาชอบ
มามามาให้เอาและละผัวก็ได้
อืม อืม
เส้นกับเส้นตัวตัว
เส้นกับเส้นตัวที่นี่เอา
อืม
พรเอากับแองจี้เอง
เวท
เอาบ่ให้เอาผัวเลยมาเกลียดแม่มันบ่ถูกต้องนะ
เอาผัวเงินเส้น
เอาผัวเงินผ่อนกับผัวเงินเส้น
ไปกิน บ่กินข้าว
กับเขามีแกงเห็ดครับ ออมเนื้อแกงเห็ดเผาะ แล้วก็น้ำตก
ใส่บวงเขาแม่
ความเนื้อ
บัวไม่ว่า
แล้วก็ ไก่
อันนี้ลาบ่ทันใส่
นั่นแหละ
ไก่หาดาวแล้วก็ยำครับ
เกิดพันใส่เอาเลย
ยำแหนม
แม่บี กินข้าว แม่
พนน
กินอีก
มีแกงเห็ดเด้
แกงเห็ดเผาะนะ
แกงเห็ดพอก็มีแกงเห็ดขอนก็มี แกงเห็ด
แกงเห็ดสองอย่าง
แกงเห็ดหูหนูก็มี เห็ดร่วมเหรอ
เนี่ย
เห็ดเข็มเห็ดหูหนูซื้อมาแต่ตลาด
เฮ็ดกระด้างอยู่ห้องเสาไฟฟ้า
สีบุญเรื่องมื้อเช้า
เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เช้า
อ๋อมันบ่แกง
มือเช้าไปแวะตลาดครับ
บ่แกง
ที่ในตลาด หลายดีครับ
ตลาดสดแม่นบ่จ้าบ่แม่นตลาดของกิน
ตลาดสด แม่หน่อยจะกินหลายได้สิบวช
ไม่ได้กินคำหนึ่ง
ก็ยังเอาส่วนฟองมานำได้
มันเยอะอยู่ค่ะ
จากอิสราเอลชัดเจนครับ
อยู่ในถุงนั่นล่ะป้าใน
ส่วนไผ
โคราชชัด
ถุงนั่นล่ะ
ว่าเอาใส่อยู่
เปิดเลย มันบอก
พิษโลกชัดเจน
ยังเจ้าของอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เอา
รออยู่ร้อยเอ็ดครับ
อันของเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะที่ป้าเก็บไว้
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องทางร้อยเอ็ดครับ
มันเป็นถุงใสๆ
อย่าลืมครับ
มันอยู่ในถุงใสเนี่ย แสดงว่าอยู่ในรถ
น้ำเปล่า
เอาน้ำซื่อ
น้ำเย็น
เย็น
ๆเอาบ่เย็น
ไม่เย็น 2 ขวด3 ขวด
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ขอบคุณพ่อชิตานะคะ
ระยอง ที่
ขอบคุณค่ะ
แม่จ้าแม่หน่อยเกิดก่อนแม่หน่อยก็เลยสวยก่อนหมู่
ภาคเหนือภาคใต้ภาค กลางภาคตะวันตก
มาสวย
ขอบคุณหลายๆครับ ที่ตามมา
กินข้าวเด้อจ้าแม่
สอนหนัง
เขาแม่
กินข้าวจ้า
ที่ไต้หวัน ฝากพี่น้องกดไลค์กันด้วยครับ ฝากติดตามนะครับ บางครั้งก็อาจจะว่าในติดตามเบิ่งเพลงนี้ครับฝากติดตามครับจะเป็นช่องแยกนะครับ อีกประมาณ 4-5 พันครับ
สวัสดีครับ มากินข้าวอ่ะ
ดีครับกินข้าวมาลูกไหม มาแม่
เขา
มา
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 ไปใส่มา โอ้เก่งจังเลย งานเด็กก็ได้หาหมองได้เดี๋ยวนี้
FC ดาวอังคารนะครับ
FC ดาวพลูโต แต่เราจะมี FC ดาวพลูโต
FC นอกโลก ดาวอังคาร ชาลูกชัดแจ๋ว นาลูกสีขอรภูมิชัดแจ๋วครับ FC พลังเงียบ
ผู้ใดคือไตเรา
ข้างเงือก
ผู้ใดคือไตเราไตแล้ว เพิ่งตั้งเวทีอยู่
กาฬสินธุ์ชัดมากครับ
ใส่สายตาบอกกัน บ่ได้ยินบ่
บ่รู้ บ่รู้บ่ได้ยิน อุ้งอิง
ที่เอาเขาเขียนมาให้
ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อ
อย่าให้มันหอยเหม็นขามบ้านเด้อ
หาใส่ บ่กล้าหาใส่
ช่องนี้บ่มีดราม่า
แป้งสองเทือบ่มี แป้งลิ้นน้ำหรือแขวเป็นแมงบ่
แถวมันแม่
แถวแม่
เอาแขวแมงมันก็มีกิน
ก็อีกกินทีหลังครับ กินกาแฟดำมาแล้วครับ
มืออื่นก็จ้าน้องอุ๋งอิงจะไปใส่เสียงแล้วจ้า ฝากพ่อพ่อแม่ติดตามเพลงใหม่น้องอิงน้ำแน่เด้อจ้าเด้อ
มือสิไปใส่เสียงอยู่ร้อยเอ็ดครับ
แม่นจ้ะ
แข็งเปล่าไหม
โอ้ยพอจะ
มาแล้วพ่อที่ตามมาคุณแทน
ไม่กินข้าวอ่ะ
ผู้มีเวียกอะคนบ่มีเวียกนั่งกินโดน
สิได้เก็บผ้าเทื่อเดียว
นั่งเลยจ้ะพ่อ
นั่งพอนั่ง
เด้
พอที่เก็บผ้า
แม่ขอหน่อยนะจ๊ะ
พอจะไปขอหลอก KBC เพิ่นไว้ก่อนว่าให้ลูกกินข้าวกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อจุตะนะคะ อีกจังหน่อยกิ่งมากกับสิรักเอาคือเก่าหล่ะบ่มีหยังดอก
โอ้ยล่มมันก็เป็นตะล่มอยู่
เต็มที่เลย
นี่ไล่ยาวครับ6 ชั่วโมงพอดีครับจะขอ อนุญาตลงไลน์ครับขอกันใหม่ในไลน์หน้าครับ คุณพ่อแม่ FC หลายๆครับขอบคุณทางครอบครัวแม่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ไลน์หน้าครับ
ตกใจ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายกล้องนั้นแล้ว แล้วก็สิมาบ๊ายบายกล้องนี้ได้แบบที่เนี่ย
ดีเอาไม่มา
จ้าพี่น้อง
ใส่ไม่เสียงสาบดีแฮะ
มืออื่นเด้อจ้าเพลงเอียงก่อนอีหล่ะ
สร้างผสมน้องฮักค่ะ
สร้างผสมน้องฮัก
ปล่อยวันที่ 21จ้าเวลา9 นาฬิกาเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีหลาแล้วก็พี่จินตลาแหน่เด้อจ้า
จ้า
แม่กินแต่หลา
กะ มืออื่นสิไปใส่เสียงแล้ว เป็นจั่งใดความมั่นใจ จักเปอร์เซ็นต์
100%จ้ะ
100%
100%
100% 100% พ่อพ่อแม่แม่ก็เป็นกำลังใจให้อีหลาเด้อจ้า
เซ็นได้สัตว์เด้อ
ขอบคุณค่ะ
อย่าหยิกเลยติล่ะ